สวัสดีครับวันนี้เรามาพบเจอกับบ้านมุงพระเครื่องนะ พบกันใน EP ที่ 43 นะครับ นี่เลยนะครับแอดไลน์เบอร์เธอขอรูปเพิ่มเติมได้นะนี่เลย บ้านมุงพระเครื่องนะ ทุกรายการองค์ละ200 บาทนะครับ เริ่มกันองค์ที่1เลยนะ เป็นพระเนื้อตะกั่วเก่านะครับเลี่ยมพลาสติก ไม่มีหู เก่ามากนะครับไม่รู้ที่ องค์ที่2ผงพายกุมารหลวงปู่ทิมพิมพ์เล็กนะครับ เนื้อขาวนั่นแหละออกชมพูนิดๆมีลงบอลทางหน้านะ หมายเลขที่3เป็นแหวนนะครับแหวนหลวงพ่อโสธรเนื้ออัปปาก้า สภาพผ่านการใช้มาบ้างวงไม่ขาดนะครับ วงไม่ขาด หมายเลขที่4เป็นพระนางกวักนะครับ นางกวักหลวงพ่ออิ่ม สุพรรณบุรีวัดหัวเขานะครับนี่ตะไบก้น หมายเลขที่5เป็นพระบูชาตั้งหน้ารถนะ ครูบาชาตรีนะครับ ครูบาก็ต้องเป็นทางเหนือนะ ปี57นะครับหน้าตัก1 นิ้ว หมายเลขที่6เป็นตะกรุดแถวนะแต่ผมเรียกไม่ถูกตะกรุดอะไร นี่ครับมีเชือกครบสมบูรณ์เลย ทุกรายการนี้องค์ละ200 บาทนะ เป็นสิงห์นะครับ ตัวค่อนข้างโตนิดนึง แกะจากกระดูกนะกระดูก ตาแดงสามขวัญ หมายเลขที่8เป็นพระสังฆจายเก่านะครับเป็นเนื้อดิน มีเขียนข้างหลัง อ่านไม่ออกนะนี่องค์ใหญ่หน่อย หมายเลขที่9เป็นพระสิงห์ป้อนเหยื่อนะอยู่ในเลี่ยมกรอบสแตนเลส แกะกลัวหักแต่ไม่ หลังเรียบนะครับเป็นพระหน้าเดียว หมายเลขที่10หมายเลขที่10นี่เป็นขุนแผนหรือเรียกไม่ถูกยอดขุนพลทางเชียงใหม่นะครับ เป็นพระเนื้อดินนะเป็นพระเนื้อดิน กล้องวันนี้จะมัวๆไปนิดหนึ่ง หมายเลขที่11เป็นพระเนื้อชินนะครับ หมายเลขที่11เป็นพระเนื้อชิน ทางสุพรรณบุรีนะเป็นพระเนื้อชิน หมายเลขที่12 เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่านะครับพระสมเด็จ หมายเลขที่13เป็นพระสมเด็จเหมือนกัน จะเป็นปกโพนะฮะปกโพ น่าจะเป็นหลวงปู่หินนะครับวัดระฆังปู่หิน หมายเลขที่14ก็เป็นพระสมเด็จนะ มีกระเทาะมุมนิดนึง ลงรักเก่าบางๆนะครับ ทุกรายการนี่องค์ละ200นะ หมายเลขที่15เป็นสมเด็จวัดเกตนะครับ พิมพ์อะไรผมเรียกไม่ถูกหรอก หมายเลขที่16เป็นปกนะครับปกมาพร้อมกล่องเดิมเลยหลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วนนะมีหมายเลของค์ อยู่ในกล่องเลยนะ มีหมายเลของค์นะครับ มีหมายเลของค์ อยู่ในกล่องเลย หมายเลขที่17เลี่ยมพลาสติกมาเหมือนเดิม เป็นเศียรฤาษีลงทองนะเนื้อผง หมายเลขที่18เป็นพระวัดปากน้ำรุ่น6นะครับ เป็นรุ่น6นะข้างหลังจะเขียนพระไตรปิฎกรุ่น6พระปากน้ำรุ่น6หมายเลขที่19เป็นเครื่องรางนะ เป็นไม้แกะนะครับเก่า เจ้าของบอกเคยอยู่ในขวดน้ำมันนะฮะแล้วเขาเอาขวดออกไปแล้ว เป็นไม้มันค่อนข้างสูงนะ ประมาณ3นิ้วเลยละสูงอะ หมายเลขที่20เป็นตะกรุดเก่านะ2ดอกคู่ความยาวจะอยู่ที่ประมาณสัก5นิ้วนะครับ ประมาณ5นิ้ว ขาดนิดหน่อยนี่ครับ มีเชือกมีลูกขั้นอยู่ครบนะครับ ทุกรายการนี้องค์ละ200 บาทนะครับขอรูปเพิ่มเติมแอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะ ขอบพระคุณมากนะครับลูกค้าใจบุญ